สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมอยู่ที่เดนมาร์กครับเมืองโอเรโฮเวตนะครับอยู่ ที่ใกล้ๆกับวอริงบอกนะครับวอริงบอกจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นคือวอริงบอกนะครับ ดูสะพานอะไรอยู่ตรงโน้นนะครับวอริงบอกตรงนี้นะครับข้ามมาฝั่งนี้นะครับเป็นมาร์เนสโด และก็ตรงส่วนนี้จะเป็นตำบลเรียกว่าโอเรโฮเวตนะครับผมมีสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านดูได้แก่ การเรียงหินนะครับ การเรียงหินชายหาดในฝั่งนี้นะครับเขาเรียงหินยังไงครับ เรียบกริบเลยนะครับ ผมดูแล้วมันไม่ใช่คอนกรีตนะครับมันเป็นหิน แต่การที่เขาเอาหินมาเนี่ยนะครับมาเรียง นะครับเรียงแล้วก็มีความเรียบนะครับ สังเกตดูนะครับ ข้างบนเป็นหินข้างล่างก็ จะเป็นหินเหมือนกันแต่ว่ามีความเรียบมากเลย ไม่รู้เอาหินแบบไหนมาเรียงทำไมถึงได้เรียบขนาดนี้ผมเห็นแล้วผมรู้สึกแปลกใจมาก นะครับว่า หินพวกนี้ทำไมถึงได้เรียบดูนะฮะมีสาหร่ายทะเลนะครับ แล้วก็มีพวกพืชที่อยู่ตรงนี้เนี่ยบางส่วนก็เป็นคะน้าทะเลนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เขาวางหินได้เรียบเรียบมากมากนะครับน่าจะตกใจว่าทำไมถึงเรียบขนาดนี้ ตรงนี้เป็นคะน้าทะเลนะครับคล้ายๆบรอกโคลีเลยสามารถกินได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมอยากจะให้ดูคือตรงหินดาดตรงนี้นะฮะ เขาไม่ได้ใช้คอนกรีตนะครับเขาใช้หิน ซึ่งหินตัวเนี้ย เขาเอามาเรียงทำไมถึงได้เรียบขนาดนี้เขาเลือกหินอย่างไร ทำไมถึงได้เรียบมากๆ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่ามัน ดูนะเนี่ยมีหินบางตัวเนี่ยมันพลิกอยู่ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันเป็นหินที่มีรูปร่างรูปทรง นะครับ แต่ว่าเขาขัดยังไงข้างหน้าให้เรียบอย่างนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าวิธี กรรมวิธีต่างๆเขาทำอย่างไรนะฮะแต่อยากให้ดูว่าเนี่ยที่เดนมาร์กเนี่ย เขาก็มีสถาปัตยกรรมการเรียงหินแบบเรียบกริบเลยนะครับ ครับโอ้โห เหมือนเขาเรียงไปแล้วหรือเขาสกัดหน้าทีหลังยังไงก็ไม่รู้นะแต่มันเรียบ นะครับพี่น้องครับ ผมเดินอยู่ริมชายหาดผมพยายามเดินหาความขรุขระแต่ผมไม่เจอ ผมเห็นว่าหินมันเรียบผมก็เดินมาดู นะครับ ตรงนี้เนี่ย โอเรโฮเวเตอยู่ที่เมืองวอริงบอกมันจะไม่ผมไม่รู้ว่าตำบลน้ำเมืองยังไงนะฮะแต่มันอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของวอริงบอก แล้วมันจะมีพวก เขาเรียกว่าคะน้าทะเลนี่คือผักคะน้าทะเลเห็นไหมฮะ นี่ โอ้โหเขาประกอบแล้วกินได้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โหมันสวยมากเลย มันเป็นพืชที่กินได้ไปผัดอะไรกินอย่างเงี้ยฮะ มีคนเขารีวิวมาแล้ว นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือโอเลเวตนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวเดนมาร์กนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสวนป่าสาธารณะตรงนู้นนะครับ นี่ฮะสวยมากเลย ทะเล น้ำใสใส แต่คงไม่มีคนไปเล่นนะมันหนาว มีสาหร่ายอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมเหลืองๆแล้วก็มีสาหร่ายเขียวๆนี้แล้วก็มีทะเลนะครับน้ำก็ใสอยู่นะครับมัน ก็เป็น ที่เขาสร้างของเรา ฝั่งนู้นนะครับ เอาละครับผมก็ อยากจะรีวิวอะไรบางอย่างให้ดูบ้างในฐานะที่ว่าเราเองมาต่างบ้านต่างเมือง มีอะไรจะ สามารถแชร์ให้กับ คนที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกได้เห็นก็ อยากจะทำนะครับผ่านสื่อวิดีโอคลิปตรงนี้ นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ตะวันแสงแดดกำลังดีเลยอุ่นมากๆนะตอนนี้ประมาณ8องศานะครับ8องศาโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ